ใส่ไม่ได้
ก็ให้คนอื่นไป
เกลสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไฟเทอรี่นะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงคนข้างหลังหน่อยเออ
กริ๊ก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 ทีมงานเยอะ
ทีมงานเยอะมากนะคะ มีประมาณ 80,000ร้อยล้านคนนะคะ และวันนี้ไฟจะมาเปิดกล่องสุ่มกล่องสุ่มนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นกล่องที่ไฟซื้อมาในราคา 1,000 บาทค่ะ แล้วก็มีทีมงานเป็นคนไปซื้อมาให้นะคะ ไฟก็เลยไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร หัวเราะอะไรคะแต่ว่า
แล้วไปไปแล้วสุ่มอะไร
เขาบอกว่าเป็นสุ่มเสื้อผ้า เราจะลองแกะกันดูเลยค่ะ เหมือนไปได้อันนี้มาจากใน Facebook ว่าเขาอะมีสุ่มเสื้อผ้าน้อยชิ้น ไม่ใช่น้อยชิ้นแบบ
ไม่ใช่น้อยชิ้นแบบ
ไม่ต้องไม่ต้องซื้อทีเดียวเป็นกระสอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อกี้มึงบอกทีมงานไปซื้อมาให้
ก็ใช่ไงแต่กูรู้ไงรู้ดี
สรุปทีมงานหรือมึงซื้อ
ทั้งทีมงานและกูซื้อไง
โอ้ยมันก็เป็นของที่มึงสั่งแหละค่ะ
กูไม่รู้ไงว่ามันสุ่มอะไรเออ
อ่าแต่ดาวว้า
อ่า มันก็จะมาเป็นถุง
ว อ่าเขาห่อมาดีนะคะพี่สาว
ห่อสิเขาห่อ
อ่า
เขาห่อมายาก
อ่าอ่าเอาออกเอาออก
ซึ่งปกติแล้วอะไฟเป็นคนแบบใส่เสื้อผ้ามือสองอยู่แล้ว เราจะมาเริ่มที่ชิ้นไหนกันดีอะชิ้นแรก
ฉีกเลยอุ้ยอันนี้ด
อุ๊ยอันนี้น่ารัก
ี อันนี้น่ารักนะไฟ
อันนี้เป็น
มีแขนกุยกุย
มีแขนแต่ตัวใหญ่อยู่นะกูใส่ได้เป็นมา
เธอเธอก็แบบใส่ไปทำงาน
แล้วก็มี
อ่าเธออันนี้อันนี้ฉันว่าเธอใส่ได้หมดแหละ
เฮ้ย อันนี้กูใส่ได้ อันนี้เป็น
อุ้ยน่ารักมาก
อะไรอ่ะอ๋อ มันเป็นกางกางกางเกงที่
เหมือนหมีอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ
มึงลองดูดิ
มันโหลดต่ำหรือเปล่า
เอ้ยน่ารักนะ ใส่ได้ เออใส่ได้
ได้เหรอใส่ได้เหรอ
มันหลุดต่ำมันต่ำเอ้ยอันนี้ล่ะ
มาที่ตัวนี้มึงกูใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้
อันนี้ก็ให้คนอื่นไปอุ้ยกางเก
เกล อุ้ยอันนี้เป็นเซต
ง
อันนี้เป็น
อุ้ยไฟนี่น่ารักมาก
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นเสื้อคลุม
เป็นเสื้อคลุม
ได้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ให้แม่ดีกว่า
A few moments later.
สาธุ
ลุ้นแต่แรมแทมแทม
เราจะ
คุณคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะใส่ได้หรือไม่
ชุดหมีอันนี้ไปต่อเสื้อตัวนี้
น่ารักมาก ก็น่ารัก
ตัวนี้ก็น่ารักตัวนี้ก็ใส่ได้อะไปต่อ อ่ะตัวสุดท้ายตัวนี้ ไปต่อใส่ได้
ใส่ได้น่ารัก
โอเค
แล้วสรุปได้มาทั้งหมดกี่ตัว
สิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ดตัวหนึ่งพันปะ
สิบเจ็ดพระตัวหนึ่งพันบาทมือสองล้วน
ต่อ
สิบเจ็ดตัวหนึ่งพันบาท
จริง
ตัวไม่ถึงร้อยอะตัวประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาท
อ่ะมึงขายได้กี่ตัวล่ะ
แปดเก้าตัว
เก้าตัวพันหนึ่ง ตัวละร้อย ตัวละร้อยสิบ
ได้ได้คอนเทนต์
ได้คอนเทนต์คุณผู้ชมได้คอนเทนต์เนาะไม่เป็นไรหรอก
แต่ถามว่าถามว่าได้ไหม
เนี่ย
ก็
อันนี้ก็แจกแจกๆไป
อันนี้เดี๋ยวเอาไปแจกเขาได้ไง
เอามาจากออฟฟิศ
เออแจกพี่ๆที่ออฟฟิศ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากให้สองคนนี้มาช่วยถ่ายอีกก็คอมเมนต์นะคะ down below นะคะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็รอดูว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรอีก ไฟยังไม่หยุดทำ YouTube นะคะ ที่ไม่ค่อยได้อัพเพราะว่าเริ่มทำงานประจำแล้วนะคะทุกคน
What? Bro, what are you talking about, man?
สรุปก็คือ success ไหมอ่ะ <laughs> ซื้อมือสองมาตกตัวละร้อยสิบบาทที่ใส่ได้อีดอกที่เหลือให้ชาวบ้านเขา
เอ อ ก็ถือว่าเป็นของขวัญก่อนสิ้นปี
ขอขวัญละกันเนาะ
ของขวัญละกันเนาะโอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย